สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ใน map รถไฟเหาะทะลุโลกกันนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ ไปกันเลยจึ๊บโอ้โห มาถึงปุ๊บเราต้องไปตามหารถไฟนะทุกคนไปกันเลยฟิว ตอนนี้เรามาถึงหน้ารถไฟเหาะกันแล้วนะทุกคนขึ้นไปข้างบนกันเลย ไปตามเล่นกันเลยทุกคนไปกันเลยฮึบโอ้โห มีให้เล่นเต็มไปหมดเลย ทุกคนเราต้องเอารถไฟเหาะอันใหม่มานะ นี่ไงเราได้มาแล้วเราก็ขึ้นรถไฟเหาะกันเลยปึ๊บขึ้นไปเลยนี่ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนแล้วค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหมีไฟเขียวไฟแดงซะด้วย เท่จริงๆเลยไปแล้ว โอ้โหเร็วจริง ๆ เลยโอ้โหโอ้โหเร็วสุดๆเร็วสุดๆโอ้โหมีตีลังกาด้วยโอ้โหเท่จริง ๆ เลยทุกคนโอ้ไปไปไปโอ้โหมีทะลุมิติซะด้วยโอ้โหอย่างเท่เลยสนุกสุดๆไปเลยล่ะสตีฟว่างั้นไหม ใช่แล้วล่ะฉันสนุกสุดๆไปเลยล่ะไปเล่นอันอื่นกันเถอะนะ ได้เลยนะเราไปเล่นอันอื่นกันนะ ทุกคนไปกันเลยฟิว ปึ๊บปึ๊บวิ่ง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 เรามาถึงรถไฟเหาะอันที่สองกันแล้วทุกคน มาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะ ทุกคนไปกันเลย ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาถึงรถไฟเหาะอันที่ 2 กันแล้วนะครับ ทุกคนมาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะ ทุกคนเรากดเรียกรถไฟมาแล้วด้วยเราก็ขึ้นรถไฟไปเลยนี่ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนไปแบบช้าๆใจเย็นๆนะสตีฟว่างั้นไหมล่ะใช่แล้วล่ะโอ้โหเราต้องไปแบบเรื่อยๆใจเย็นๆนะ ได้เลยนะเราก็ไปแบบเรื่อยๆช้าๆนะทุกคนโอ้โหดูสิมีธรรมชาติให้เรามองซะด้วย มีซ้ายขวาเป็นธรรมชาตินะทุกคน แล้วก็รถค่อยๆเลื่อนไปค่อยๆเลื่อนไปค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยได้รอบแล้วได้รอบแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีตีลังกาซะด้วยโอ้โหเท่จริง ๆ เลย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้โหโอ้โหสนุกจริงๆสนุกจริงๆโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอูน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 โอ้โหโอ้โหอยู่บนก้อนเมฆด้วยโอ้โหมีแสงไฟสะทบกับผิวน้ำซะด้วยทุกคน โอ้โห checkpoint เลยได้ point มา1 point แล้วทุกคน โอ้โห อย่างเท่เลยรถไฟอันนี้สนุกสุดๆไปเลยล่ะ ใช่ ฉันเห็นด้วยนะว่ามันสนุกสุดๆไปเลยล่ะ เราไปเล่นรถไฟอันอื่นกันเถอะนะ ได้เลยนะเราก็ไปเล่นรถไฟอันอื่นกันเลยนะ ปึ้งลงจากอันนี้ก่อนเลยทำไมลงไม่ได้ล่ะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เรากลับมานั่งเหมือนเดิม เราต้องลง เราต้องลงแล้ว เราต้องลงแล้ว โอ้ไปกันเลยฟิว นี่ทุกคนเรามาถึงรถไฟเหาะอันที่สูงที่สุดแล้วล่ะทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกดเรียกรถไฟกันเลยนะทุกคนยูฮูฟึ่งกดเรียกรถไฟมาแล้วนี่รถไฟมาแล้วด้วยรถไฟเหาะเราขอนั่งขบวนแรกเลยนะ อันแรกเลยปึ้งนี่ค่อยๆเลื่อนไปต้องมี delay ช้าๆต้องมาแบบช้าๆก่อนใจเย็นๆก่อนเลยนะทุกคนเย็นๆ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 แล้วก็มีโอ้โหใบไม้ใบหญ้าอะไรเต็มไปหมดเลยข้างทางสองข้างทางซ้ายขวานะทุกคน แล้วมีเขียนว่า Are you ready แปลว่าคุณพร้อมหรือยังนะทุกคนเราพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ โอ้ my god เร็วแล้วเริ่มเร็วเริ่มเร็วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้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 โหสูงจริงๆเลยทุกคนดูสิอย่างสูงเลยไปนอกโลกเลยไหมเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลยแล้วก็สูงสุดๆไปเลยด้วยโอ้โหเรามีนั่งอยู่คนเดียวขบวนนี้ไปกันเลยไปกันเลยโอ้ยโอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงตรงโอ้โหขึ้นสูงอีกเดี๋ยวเนี่ยทำไมสูงจังเลยล่ะเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆเราจะออกไปนอกโลกแล้วล่ะโอ้โหเราออกไปนอกโลกเลยเหรอโอ้โหอย่างเท่เลยจริงๆอยู่สูงมากๆเลยด้วยโอ้โหไปแล้วไปแล้วเริ่มตีโค้งตีโค้งเริ่มตีโค้งแล้วก็ลอยขึ้นไปเลยโอ้ยยังสูงได้อีกเหรอเนี่ยโอ้โหเรามองไม่เห็นพื้นข้างล่างแล้วอยู่นอกโลกแล้วด้วยเห็นดวงจันทร์เลยโอ้โห อย่างเท่เลยจริงๆแล้วก็สูงขึ้นไปได้อีกเหรอเนี่ยไปถึงพระอาทิตย์ไหมล่ะเนี่ยโอ้โหเลยอุ้ยมีตีลังกาซะด้วยมีตีลังกาซะด้วยโอ้โหสูงจริงๆเลยสนุกสนุกสนุกสุดๆไปเลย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 วู้ฮู้วู้ฮู้เราลอยขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมาแล้วตามรถไฟเท่เลยตามรถไฟหล่อเท่กันเลยทุกคนโอ้โหสูงสูงสูงโอ้ตีโค้งตีโค้งตีโค้งขึ้นที่สูงโอ้โหแล้วเมื่อไหร่เราจะถึงจุดจบแล้วเนี่ยมันสูงเกินไปไหมโอ้โหอย่างสูงเลยจริงๆด้วยไปกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โหสูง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 ไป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 โอ้โหค่อยๆไปแบบช้าๆเลยไปแบบช้าๆแล้วก็มีรวดเร็วตรงไหนอีกไหมเนี่ยไปอยู่จุดสูงสุดตรงไหนนะทุกคนโอ้โหไปกันเลยโอ้ยค่อยๆสูงขึ้นค่อยๆสูงขึ้นสนุกสุดๆเลยทำไมสูงอย่างนี้ล่ะเนี่ยโอ้โห สูงสุดๆสูงสุดๆแล้วก็ลอยขึ้นไปข้างบนเลยตัวเรากลายเป็นตัวเล็กจิ๋วเลยทุกคนดูสิโอ้โหมองเห็นท้องฟ้าเลยโอ้โหอยู่บนสูงสุดเลยล่ะโอ้โหมีแม่น้ำด้วยข้างล่างโอ้โหแล้วอยู่สูงนะเนี่ยทุกคนโอ้ my god ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยฟิววิ่งมาเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยกระโดดขึ้นมาทางนี้ปึ๊บตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยมีให้เราเลือกเล่นเต็มไปหมดเลยโอ้โหมีความสูงสุดๆเลยนะเนี่ยทุกคนเราต้องใจเย็นๆนะนี่ไงตรงนี้กดเรียกรถไฟนะทุกคนกดเรียกเลยปึ้งรถไฟมาแล้วนี่ไงมาเลยกระโดดเลยเราขอนั่งขบวนแรกนะโอ้ค่อยๆไปแบบช้าๆแล้วช้าๆช้าๆก่อนอันดับแรกต้องช้าๆใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคนช้าๆช้าๆโอ้ไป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 ค่อยๆเร็วขึ้นหรือเปล่าค่อยๆเร็วขึ้นหรือเปล่าจะเร็วขึ้นได้ยังจะเร็วขึ้นได้ยังฉันก็อยากจะให้มันเร็วขึ้นนะโอ้โหเร็วขึ้นแล้วสตีฟเร็วขึ้นแล้วใช่ใช่โอ้โหแล้วก็ช้าเหมือนเดิมเพราะมันขึ้นเนินน่ะโอ้โหขึ้นเนินแล้วมันจะช้าแบบนี้เลยเหรอเนี่ยแล้วจะเร็วในที่สุดแน่ๆเลยทุกคนโอ้โหเราได้นั่งขบวนแรกเลยนี่ไงอย่างเท่เลยจริงๆด้วยโอ้โหค่อยๆล่วงค่อยๆล่วงไหมค่อยๆล่วงไหมนี่ลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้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 โหโอ้โหทุกคนอย่างเท่เลยมีเข้าอุโมงค์ซะด้วยโอ้โหลอดถ้ำเลยโอ้โหอย่างเท่เลยจริงๆเท่สุดๆไปเลยล่ะใช่เลยใช่เลยเท่สุดๆไปเลยโอ้โหมีอะไรด้วยโอ้โหมีป่ามีเขามีสองข้างทางมีป่ามีเขาโอ้โหแล้วก็มีอะไร slow ก่อน slow ก่อนแล้วไปเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยโอ้ ไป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 นู่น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 โอ้โหค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวแล้วก็ตรงเลย ทางตรงแบบนี้ต้องช้าๆก่อนนะ ข้างหน้ามี1 point นะทุกคนให้เราเก็บสะสม point นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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 นี่ไงเข้า checkpoint แล้วทุกคนแล้วก็เป็นทางยังไงต่อละเนี่ยโอ้โหเป็นทางให้ถึงแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วนึกว่ามันจะกว้างใหญ่กว่านี้นะเนี่ยทุกคนไม่กว้างใหญ่เท่าไหร่เลยนะแล้วเราก็มาถึงจุดจบแล้วละสิแล้วกระโดดออกจากตรงนี้ไปจุดที่4กันเลยนะทุกคนไปกันเลยฟิว ทางนี้มันเป็นทางอันตรายนะทุกคนเราต้องเรียกรถไฟตรงนี้ก่อนเลยกดเรียกเลยปึ้งนี้มาแล้วรถไฟขบวนนี้เราขอนั่งคนแรกปึ๊บนะได้นั่งแล้วทุกคนไปกันเลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคนไปเลยไปเลยมีป่ามีเขาสองข้างทางจะพาเราไปที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้โหดูดิทุกคนเริ่มเร็วขึ้นเริ่มเร็วขึ้นรถไฟเดอะเดทนะอันนี้นะโอ้โหลอยขึ้นไปเลยโอ้โห สูงสูงสูงจริงๆสูงจริงๆโอ้ สูงมากๆเลยโอ้โหล่วงเลยทุกคนเราต้องกลายเป็นรถไฟผีแน่ๆเลยทุกคนยูฮูเราไปตามหารถไฟขบวนอื่นกันเลยนะทุกคนฟิว โอ้โหมีของให้เราช้อปปิ้งซะด้วยทุกคนมีร้านเลโก้โอ้โห ร้านอะไรละเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยด้วยที่นี่เป็นสวนสนุกแน่ๆเลยทุกคนสวนสนุกนะโอ้โหที่นี่เป็นสวนสนุกแน่ๆเลยน่าจะมีอะไรให้เราเล่นแบบสนุกสนานเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยทุกคนเรามาถึงอันที่4ที่5แล้วล่ะทุกคนขบวนที่4ที่5แล้วไปกันเลยนะทุกคนฟิว เราไปตามหาขบวนอื่นกันเลยดีกว่าดูดิว่าจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะทุกคนดูซิดูซิจะมีอันไหนสนุกสนุกรอเราอยู่ก็ไม่รู้นะเนี่ยทุกคนไปกันเลยนี่ไงเราเจอข้างหน้าแล้วเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้านั่นเองทุกคนไปกันเลยฟิวมาทุกคนเรามาถึงทางเข้าแล้วทุกคนรถไฟนี้มีความสูง 6,700 โอ้โหและมีความเร็วในขนาดที่100กิโลเมตร100กว่ากิโลเมตรเลยล่ะทุกคนต่อชั่วโมงเลยโอ้โหแล้วกดเรียกรถไฟกันเลยดีกว่านะทุกคนนี่ไงที่เรียกรถไฟ ปึ้งนี้รถไฟมาแล้วด้วยมาเลยเราขอขึ้นก่อนเลยคนแรกแล้วมีคนเดียวคนแรกคนดีคนเดิมด้วยทุกคนคอยเลื่อนไปคอยเลื่อนไปคอยเลื่อนไปโอ้ ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวใจเย็นๆใจเย็นๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยเราต้องนั่งก่อนสิเราต้องนั่งก่อนเราต้องนั่งก่อนนี่ไงเรานั่งแล้วโอ้โหค่อยๆเร็วขึ้นค่อยๆเร็วขึ้นใต้อุโมงค์มีใต้อุโมงค์ด้วยโอ้โหขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยฟูค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนขึ้นไปค่อยๆเลื่อนขึ้นไปไปแบบช้าๆนะทุกคนนี้เท่จริงๆเลยมีเราอยู่แค่คนเดียวในขบวนรถไฟแห่งนี้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโอ้โหไปเลยไปเลยไปเลยขึ้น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 ค่อยๆขึ้นไปแบบช้าๆนะทุกคนทางขึ้นเนินจะช้าแบบนี้แหละทุกคนโอ้โหสวนสนุกแห่งนี้มีแต่รถไฟน่าเล่นทั้งนั้นเลยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเรามองเห็นอะไรสีแดงๆตรงนั้นด้วยมีโอ้โหมี roblox นั่งผิงไฟอยู่ด้วยทุกคนโอ้โหน่าจะเป็นหมู่บ้านทะเลทรายแน่ๆเลยทุกคนหมู่บ้านบนเขานะทุกคนบนเขาทะเลทรายแล้วมีไฟด้วยโอ้โหเท่จริงๆเลย นี่เขียนว่าอันตรายนะทุกคนระวังโอ้โหค่อยๆลงไปแล้วค่อยลงไปแล้วโอ้โนว้าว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 โอ้โหสนุกจริงๆเลยโอ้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 ยหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วลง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 โอ้โหเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์แล้วไงต่อเข้าถ้ำโอ้โห มีถ้ำซะด้วยสนุกจริงๆเลยโอ้โหมีสีสันสวยงามโอ้โหเข้ามาในอุโมงค์ในถ้ำเต็มไปหมดเลยทุกคนโอ้โห เราจะถึงจุดหมายหรือยังล่ะเนี่ยโอ้โหทางไกลจริงๆเลยไกลสุดๆไปเลยล่ะโอ้โหสนุกจริงๆสนุกจริงๆปึ๊บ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 ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายทางขวานี่ไงจุด checkpoint ได้1 point นะทุกคนปึ้งได้แล้ว1 point แล้วมียังไงต่อล่ะเนี่ยโอ้โหถึงที่หมายแล้วล่ะข้างหน้าเป็นที่หมายเราแล้วทุกคนยูฮูสนุกจริงๆเลยใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนเราไปหารถไฟขบวนอื่นกันเลยดีกว่าฟิว โอเคทุกคนเรามาถึงรถไฟขบวนต่อไปกันแล้วนะครับทางเข้าเป็นทางที่น่าเข้าจริงๆเลยเป็นทางที่สวยงามจริงๆมีต้นไม้ใบหญ้าเล็กน้อยอยู่เต็มข้างทางเลยทุกคนไปกันเลยนะเราไปกดเรียกรถไฟกันก่อนเลยทุกคนนี่ไงจุดกดเรียกปึ้งมาเลยรถไฟ ผมมาแล้วผมต้องการจะไปโอ้โหไปเลยไปเลยค่อยๆไปแบบช้าๆนะทุกคนช้าๆก่อนต้องช้าๆก่อนโอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วโอ้โหเร็วแรงเร็วแรงโอ้จืดจืดจืดค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นลงมาแล้วลงมาแล้วปึ๊บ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 โอ้โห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 สนุกจริงๆโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปึ๊บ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 โอ้โหทางตรงแล้วเข้าจุด checkpoint ปึ้งเรียบร้อยเรามาถึงจุดหมายกันแล้วอย่างรวดเร็วเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเร็วสุดๆไปเลยล่ะเรานั่งกันอีกสักรอบเถอะนะได้เลยได้เลยเรานั่งกันอีกสักรอบนะค่อยๆไปค่อยๆไปแบบช้าๆช้าๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วโอ้โหเร็วสุดๆสนุกมากสนุกจริงๆโอ้ ไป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 อุ้ยอุ้ยค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนโอ้โหตีลังกามึนหัวจริงๆเลยอุ้ยเข้าอุโมงค์ซะด้วยโอ้โหมีแต่สวนสนุกอะไรน่าเล่นจริงๆเลยทุกคนมีแต่รถไฟเหาะสนุกสุดๆเลยทุกคนนี่จุด checkpoint อยู่ข้างหน้านี่ไงเรามาถึงจุดหมายแล้วนะครับทุกคนยูฮู ผมว่าเราพอไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายฟิว